3 คนนะคะ264 บาทนะคะ เขาให้ใส่ข้อมือด้วยนะ
มันคือ เมืองขนมหวานนะ แล้วเขาก็จะให้ใส่ข้อมือด้วยนะ
ใส่ข้อมือให้ลูก
ดูซิไหนใส่ไม่เป็นอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับอยู่ช่องน้องกิ๊ฟนะจ๊ะนะคะ เมื่อก่อนนะคะ หนูมาเมืองน้ำแข็งใช่ไหมคะแล้ววันนี้หนูมาเมืองขนมหวานค่ะ
น้ำแข็งก็อยู่ฝั่งโน้น
มาเมืองขนมหวานนะคะ แล้วเขาก็จะมีไอศครีม ให้ซื้อด้วยนะคะเป็นเมืองขนมหวานแล้วก็มีไอศครีมให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นต้นไอศครีม
นู่นเหรอนู่นไอศครีมอันเนี้ยต้น
นี่
ลูกกวาด
เป็น เหรอ
ใช่ไหม
น่าจะใช่นะคะ
อันนั้นก็เป็นขนมหวานนะอันนี้ก็เป็นพวกวิปครีมนะ
ไอศครีมยักษ์
กิฟ
อันนี้ก็จะเป็นไอศครีมยักษ์นะคะ
ยืนนี่ อ๋อ เออนั่น ขึ้นข้างบนเลยเหรอ ขึ้นบันไดเหรอ
เป็นบันไดก็เป็นตู้ขนมด้วย
นี่มุมสูง
อันนี้ก็จะเป็นน้ำพุนะคะ เหมือนเป็นน้ำพุแบบก็เป็นไอศครีม
เป็นบ้านขนมมาเลยอะ
แล้วก็เป็นบ้านขนม ให้เขาถือ
ยืนถ่ายแม่คือถ่ายแม่ยืนถ่ายแม่ยืนนู้นยืนนู้น
แล้วก็เขาพูดของ หนึ่งสองสาม อันนี้ เอาค่ะ มีบ้าน
ต่อไปเป็นไรเนี่ย
ลาน
นี่
นี่
น้ำพุนะคะน้ำพุ
เป็นลานน้ำพุ
เป็นอะไรกาแฟเหรอ
เค้ก
เป็นแก้วกาแฟ
มีขนมเค้ก
นะคะก็มีคัพเค้ก
มีคัพเค้กมีไอติม
มีเค้กแล้วก็มีอะไรตกแต่งเยอะมากมายแล้วก็มีน้ำ
นี่มีบ้านด้วย
มีบ้านด้วยค่ะ
เฮ้ยสไลเดอร์
ทุกคน
หยิบขึ้นมาดิ เนี่ยขึ้นได้เลย
จะลงได้
ทำไมกระโปรงฝืดเหรอ อ่ะสรุปเดินลงอ่ะ มันหนืดใช่ไหม
ใช่ มันหนืด ต้อง ใช้เป็น ตรง
อันนี้เป็นบ้านอะไรบ้านคุกกี้เหรอ
บ้าน คุกกี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนหมู่บ้านคุกกี้เลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ มีที่ถ่ายรูปที่เป็นเค้กแล้วก็เป็นไอติมนะ
นี่เป็นเค้ก นี่หนูขึ้นบันไดไปดิ
โอเค หนูขึ้นบันไดก่อนนะคะ
หน่อย
ขึ้นตรงนี้ได้อยู่ นี่นะคะอยู่
อ๋อ เก็บอยู่นี่
ผมต้องหันหน้าออกมาหน่อยเอาหน้า หนูหน้าออกมาหน่อยแล้ว
อ๋อ
จะเอ๋
อยู่นี่เอง
หน้ามาหันหน้ามา
โอเคนะคะแล้วก็เดินมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นน้ำนะคะเหมือนเป็น
นี่พอถัดจากหมู่บ้านคุกกี้ใช่ไหม
ใช่
ก็จะเป็นเหมือน
เป็นน้ำนี่นะคะ
สระน้ำ
จะเป็นแบบเหมือนเป็นน้ำพุลงไปข้างล่างแล้วก็ ลงไปต่อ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 นะคะ
เดิน ปึ๊บ
ก็จะเป็น จากน้ำมาตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ก็บอกว่าระวังเด้อ
ข้างๆนี่ก็เป็นเมืองน้ำแข็ง
เป็นเมืองน้ำแข็ง
ที่เรามา รอบที่แล้วนะ
ใช่ค่ะ มันเป็นบ้านนะคะบ้านคุกกี้ ใหญ่ๆก็คือบ้านอะไรไม่รู้
ฝั่งนู้นเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เหมือนเป็นฟาร์มนะ
ใช่ค่ะเหมือนเป็นแบบ ของเล่นให้เล่นหรือเปล่า
ฝั่งนู้นเหมือนฟาร์ม
คือ
โอ้ฝั่งนี้สวยมาก
สวยมากเลยนะคะก็จะเป็นบ้าน ไอศครีมยักษ์นะคะ แล้วก็ เป็นที่เรา ถ่ายเมื่อกี้ก็คือจะเป็นน้ำ
วันนี้
แล้วก็
คุณพ่อลืมเอาขาถือกล้องมานะ
ใช่
กล้องก็จะสั่นๆนิดนึงเวลาเดิน
ใช่
ปกติคุณพ่อจะติดมาด้วย
เป็นขนม คุกกี้อะไรอย่างนี้
คุณแม่ถ่ายรูปอยู่โน่น
คุณแม่ถ่ายรูป
เอาไงขึ้นทางนี้เลยเปล่า
คืออย่างนี้
ไปขึ้นทางนี้เลย
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้เลย
น่าจะเป็นที่นั่งเล่นนะ
ที่นั่งเล่นแล้วถ่ายรูป
แล้วก็มีราคาบัตร อันนี้ค่าบริการบัตรอ๋อข้ามเรือ
อ๋อข้ามเรือไปฝั่งนู้น
ปกติจะมีข้ามเรือฝั่งโน้นแต่ตอนนี้น่าจะ
แต่ตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วนะคะ
ใช่แต่ตอนแรกเขามีตอนนี้มีคิดค่าเรือ
ใช่ ค่ะ
นี่ขึ้นทางนี้ได้เลย
ก็คือน่าจะแบบฝั่งแบบข้ามฝั่ง
นี่ ที่ปุ่มๆเนี่ยเขามีไว้ให้เดินขึ้น
อย่างนี้นะ
ฮึบ ฮึบปุ่มๆน่านั่นน่ะนั่นแหละ เห็นปะถ้าตรงลื่นเงี้ยจะลื่นใช่ปะเพราะว่าตรงนี้เขาเป็นที่ปุ่มๆให้ขึ้นได้ง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่ ก็คือแบบเป็นเหมือน ที่ตกแต่งนะคะแล้วก็เอามา
นี่
อย่างนี้กันเลย
เป็นเหมือน
ไปดูกัน โอ้โห
ฝนจะตกแล้วพวกเรา มาหลบฝนก่อน
แล้วก็นั่งตรงนี้โอ้โหเยี่ยมมากเลยเป็นแบบที่บังแบบ ฝนตกก็
นี่เป็นเหมือนพวก
นั่งตรง
มาร์ชเมลโล่ใช่ปะ
ใช่ค่ะมันเมโล่หรือว่าก็ ลูกอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกอมไอติมอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะจะไป บ้านไอติมยักษ์เราจะขึ้นไปข้างบน
อันนี้ เป็นเหมือนเนี่ยที่เราซื้อใส่ปี๊บกินป่ะตอนอนุบาลป่ะ
ใช่ เป็น
ที่ว่าอยู่เป็นปี๊บฮะ
ดูฝั่งนู้นเลย ก็จะเป็นแบบขนมที่แบบกัดแล้วมีไส้อยู่ข้างในด้วย
ใช่ เฮ้ยนี่
โอ้
บัลลังก์บัลลังก์
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะ
บัลลังก์บัลลังก์ บัลลังก์โดนัท
นี่ นะคะ อ่ะแล้วลงมาแบบ จึ๊บ จึ๊บ ถึงแล้ว เราจะขึ้นบันไดไปข้างบนนะคะ
โอ้ยสูงนะเนี่ย
ขึ้นบันได
เราลองขึ้นไปข้างบนมา
ใช่เราจะขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยข้างในมีที่นั่งเป็นขนมเค้กอะ
ใช่ค่ะเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็จะลงมาตรงนี้นะคะ
เราขึ้นมาข้างบนก่อนใช่ไหม โอ้โห สูงอันเนี้ย
โอ้มีโอริโอด้วยค่ะ โอ้
ข้างบนนี้ก็น่าจะ เห็นวิว
ได้เยอะมากเลยนะ
ทั้งหมดเลยนะ
หมดเลย โอ้ เห็นตรง เมืองน้ำแข็ง
นี่ตอนเรามาดีมากเลยนะ ฝนครึ้มๆนะ
ใช่ค่ะแบบมันเป็นปล่อยๆ
แดดไม่มี ไม่งั้นนะน่าท่าทางน่าจะร้อนน่าดูนะลูกนะ
ใช่ค่ะถ้ามาตอนแบบร้อนๆนะคะน่าจะแบบเหงื่อแตกนะคะ แล้วลงไป
เหมือนเขาจะมีก่อสร้างอีกนะ
ใช่ค่ะแบบเขาแบบ
เขามีขยายตรงนู้นอะ
จะให้ไป นั่งตรงนี้ นี่แล้วเราจะ มีไอติมให้กินด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราออกไปเกตติมกันดีกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่า
ต่อไปบ้านขนมเค้ก
ใช่ค่ะ
นี่ทางเข้าอยู่นี่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ฮะทำอย่างนี้โอเค
ใช่ป่ะประตูทางเข้าอยู่นี่
ไม่ได้จะล้างมือก่อนนะคะ ขอล้างมือก่อน มีที่ล้างมือให้ด้วยนะคะ นี่ก็คือจะเข้าไปข้างในเลย โอ้
ถ้าเรามีบ้านอย่างนี้เอาไหม
เอา
เอาไว้นั่งกินข้าวกันตอนเย็นๆ
สมมติอันนี้คือโต๊ะกินข้าวแล้วก็นั่งกินตรงนี้ นี่ก็เป็น
โอ้
ที่นั่งมีอะไรนะคะเป็นขนม แบบเป็นช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้นะคะช็อกโกแลตแล้วก็ มันเป็นโล่ไอติมอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นขนม
ไปเราไปหาไอติมทานกันดีกว่า
เค้ก ใช่ค่ะ
ไอติมหรือไอศครีม
ไอ เรียกว่าไอติมหรือว่าเรียกว่าอะไรดีนะคะ นี่จะเป็นของบ้านนะคะ ก็เป็นขนมเค้กนะคะ ขนมเค้ก นี่นะคะก็มาถึงร้านไอศครีมแล้วนะคะออกมาแค่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนี่นะคะก็จะเป็นชิงช้าเดี๋ยวจะมานั่งเล่นนะคะ นั่งรอแม่ไปเข้าห้องน้ำนะคะเพราะว่าเขามี ห้องน้ำให้ด้วย นี่ นี่นะคะเราจะไปเข้าห้องเราจะเข้าข้างในร้านกันเลยนะคะ
อันนี้เข้าบ้านใน
เราจะไปเข้า เป็นไอติมนะคะมีให้เลือกรสด้วย นี่นะคะซื้อไอติมมาแล้วนะคะหนูซื้อเป็นรสวานิลานะคะ
วานิลาโคน
ใช่ค่ะ มีช้อนให้ด้วย
ราคาก็จะอยู่ที่88 บาทนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่ของคุณพ่อสั่ง
อร่อยนะคะ
เป็นคุกกี้อ่ะ
คุกกี้
ของพ่อยังไม่มา
ของหนูมานะคะจะเป็น
ลองคิดมาก่อน
วานิลาอร่อยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น ห้องบรรยากาศน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วข้างในเป็นกระจกก็จะเป็นเห็น สวน ขนมหวานนะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นขนมหวานที่เราไป
แต่ตอนแรก เราจะนั่งข้างนอกนะแต่พอเสร็จข้างนอกเหมือนฝนจะตกพรำๆนะ
ใช่ค่ะก็เลยจะเข้ามา
แต่ของคุณพ่อมาแล้ว
คุณพ่อก็มาแล้วนะคะ
กินไอติม
อร่อยวานิลา อันนี้นะคะน้องกิ๊ฟก็รีวิวเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย